ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังต้องการจะเติมเกมต้องนี่เลย เพจ OverTopup บริการเติมเกมราคาถูกมีมากมายหลากหลายเกม มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี บอกเลยรีวิวโคตรแน่น ไป search กันได้เลย OverTopup ได้ทุกแพลตฟอร์ม รายละเอียดตามนี้เลย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข้อมูลข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบหก โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในสองคลิปนี้นะทุกคนเราจะทำการพูดถึงสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะทุกคนเป็นแคมเปญการแจกฟรีรูปแบบใหม่นะครับทุกคนแล้วก็ตำนานครับคนที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของวันจันทร์นะครับก็มาดูแล้วกันนะครับว่าล่าสุดเนี่ยทุกคนมีการแจกฟรีอะไรกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับแคมเปญใหม่ล่าสุดของ FIFA E นะครับทุกคนก็มาดูเลยกันนะครับว่าจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบหก อย่างไรกันบ้างนะครับก็เข้าเกมมาก็เจอกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับ login bonus แล้วก็มีแคมเปญใหม่เป็น FIFA E World Cup นั่นเองนะครับก็ก่อนอื่นนะครับเรามาไล่เรียงทางฝั่งของแพ็คนักเตะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเริ่มที่แพ็คแรกนะครับทุกคนเป็นแพ็คของนักเตะแจกฟรีนะทุกคนเป็น Daily Free Down นะทุกคนเป็นการแจกฟรีของไมเคิลโอลิเซ่ทุกคนจากทีมชาติฝรั่งเศสนั่นเองนะครับทุกคนอันนี้คือเปิดฟรีทุกวันวันละหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับทุกคนและก็ต่อมานะครับเป็นอ่า Epic and Showtime นะทุกคนมีเดวิดเบคแฮมนะครับผมแล้วก็ Showtime ตรงนี้ครับทุกคนเป็น Showtime นะครับมีแฮร์รี่เคนนะครับทุกคนชาบี้ซีมอนและก็ยานโอบลักนะครับวันนี้ก็สามารถไปจัดกันได้ทุกคน เก้าร้อย eFootball Coin นะครับส่วนแพ็คอื่นๆก็อยู่กับเราตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนั่นเองนะครับทุกคน และก็ในส่วนของวันจันทร์นะครับจะมีตำนานเข้ามาใหม่เป็นพาโลมาลดีนี่ทุกคนเนมาร์เจอาร์และก็ราอูลกอนซาเรสนะครับทุกคนเป็นจากอิตาลีบราซิลและสเปนนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของวันจันทร์นะครับวันนี้ก็จะทำการลงรายละเอียดให้ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับและก็จากนั้นครับทุกคนเรามาดูที่รายละเอียดของแคมเปญกันบ้างแล้วกันนะครับอย่างที่ทราบนี้นะครับว่าในการแจกฟรีของไมเคิลโอลิเซ่ครับคนนี้นะครับจะมีการเปิดแพ็คฟรีนะทุกคนลุ้นฟรีทุกวันวันละหนึ่งครั้งนะครับและก็จากนั้นนะครับทุกคนเรามาดูที่ฝั่งของภารกิจกันบ้างเลยกันนะครับสำหรับภารกิจนะครับทุกคนมีแคมเปญแคมเปญ Up นะทุกคนเป็น FIFA E World Cup สองพันยี่สิบห้า นะครับก็มีแจกโค้ดด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งอันก็คือจะเป็นการแจกฟรีประมาณนี้ทุกคนเป็นไอเทมต่างๆนั่นเองนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามานะทุกคนใครที่สำหรับเคลียร์อีเวนต์ผ่านนะครับก็สามารถรับรางวัลตรงนี้ได้นะครับและก็ในส่วนของอีเวนต์นะครับก็คือมีเข้ามาใหม่หลายรูปแบบเลยนะครับว่าจะเป็นอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่ากับ user นะครับแล้วก็อีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ นะครับวันนี้ก็เข้ามาใหม่หลากหลายมากๆนะทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปจัดกันได้ทุกคนเพื่อรับของรางวัลจากอีเวนต์นะครับทุกคนเพราะว่ามีทั้งแคมเปญ Up นะครับทุกคนเป็นแคมเปญของ FIFA E นะครับที่จะ มีการแจกฟรีเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนจากนั้นนะครับผมขอย้ำอีกทีเลยกันนะครับว่า ในส่วนของการแจกฟรีไมเคิลโอลิเซ่นะทุกคนมันจะแจกฟรีให้เปิดฟรีครั้งละหนึ่งวันนะทุกคนอ๋อเป็นวันละหนึ่งครั้งนะทุกคนก็คือมันแจกฟรีวันต่อวันนะครับทุกคนไม่สามารถตุนไว้เพื่อไปเปิดครั้งเดียวได้นะครับก็คือเข้าเกมวันนี้ปุ๊บเราต้องเปิดทันทีนะทุกคนถ้าเราสะสมนะครับเราจะเปิดได้แค่ครั้งเดียวทุกคนเพราะว่ามันแจกฟรีแค่วันต่อวันเท่านั้นนะครับ และก็ตอนนี้ทุกคนในเพจของ e-League Thailand นะครับกำลังมีถ่ายทอดสดทุกคนการแข่งขัน Next Gen สองพันยี่สิบห้า นะทุกคนบอกเลยว่าเป็นแมตช์ชิงของโซน mobile ด้วยนะทุกคนณเวลานี้นะครับก็สามารถไปรับชมนะครับทุกคนไปติดตามที่เพจของ e-League Thailand ได้เลยนะครับทุกคนบอกเลยว่ามีแต่มือดีทั้งนั้นครับทุกคนไปดู skill ไปดูการเล่นของโปรว่าที่ pro player กันได้เลยนะครับทุกคนที่มีการจัดแข่งขันกันอยู่ตอนนี้นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้ในเพจของ e-League Thailand นะครับทุกคนก็มาทำการอัปเดตให้สั้นๆประมาณนี้ทุกคนผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Is it forward?